สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีฮีโร่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เป็นฮีโร่ที่ผมใช้ในการไต่ rank นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมเล่นบ่อยเหมือนกันนะครับสำหรับ ตำแหน่งโรมมิ่งนะครับ ซึ่งฮีโร่ตัวนี้หลายๆคนอาจจะมองข้ามนะครับ แต่ถ้าได้มาลองดู ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะติดใจนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่น tank แล้วก็ support เพื่อนๆเป็นหลักนะครับ ฮีโร่ตัวนี้มีชื่อว่าไมโนทอร์นะครับหรือว่ามิโนทอร์นั่นเองนะครับ ก็ skill ของมิโนทอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill กัน เริ่มจาก passive ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถ้า ตัวของมิโนทอร์นะครับจะได้รับกระตุ้นใจหลังจากใช้ skill เพื่อฟื้นฟู HP นะคือ skill 2นะ โดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความเสียหายที่ได้รับนะครับ แล้วก็เมื่ออยู่ในสถานะโกรธเกรี้ยวเอฟเฟกต์นี้จะเพิ่มเป็น 2 เท่านะครับ อันนี้คือ skill แบบย่อๆนะครับของมิโนทอร์ skill ที่ 1 ความสิ้นหวังนะครับมิโนทอร์จะกระโดดไปยังตำแหน่งที่กำหนดนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย ให้ศัตรูที่อยู่บริเวณนั้นนะครับ แล้วก็ น็อกพวกเขาขึ้นไปในอากาศนะครับ ประมาณนี้นะครับ skill ที่2นะครับเป็น skill heal นะครับใช้ในการ heal เลือดนะครับ เสียงคำราม มิโนทอร์จะฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองและฮีโร่พันธมิตรที่อยู่ใกล้เคียง ซึ่งมี HP ต่ำสุดนะครับ ก่อนหน้านี้ skill ของมิโนทอร์เนี่ยมิโนทอร์จะ heal เพื่อนที่อยู่รอบตัวนะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเฉพาะตัวที่ มี HP ต่ำสุด แล้วก็ตัวของมิโนทอร์เองนะครับ โอเค ส่วน skill ultimate นะครับ skill ที่ 3 ความโกรธแห่ง ไมโนนะครับ ก็มิโนทอร์จะเข้าสู่สถานะ โกรธเกรี้ยวนะครับ แล้วก็ทุบพื้น 3 ครั้งนะครับ แล้วก็ knock up ศัตรู ขึ้นไปบนอากาศนะครับ ก่อนหน้านี้มันจะ knock up 1 วินาทีนะครับ ตอนนี้คือโดน nerf มาเหลือแค่ 0.8 วินาทีนะครับ แต่ว่าฮีโร่ของที่ฮีโร่มิโนทอร์เพิ่งโดน buff มานะครับทุกคน น่าจะทำให้ เก่งขึ้นมา แต่เก่งมากเก่งน้อย อันนี้เพื่อนๆต้องเอาไปลองนะครับ โอเค ส่วนเซตอุปกรณ์นะครับของมิโนทอร์ เซตนี้เป็นเซตที่ผมใช้เองนะ อาจจะไม่ได้เหมือนของแปลนของโปรนะครับ ผมเลือกขึ้นมาใช้เอง รองเท้านะครับ ผมเลือกเป็นรองเท้ามหาอุดนะครับ แล้วก็เน้นเรื่องของความ กันซีซีนะครับ แล้วก็ ชิ้นแรกนะครับ ผมออกเป็นขวดแก้วโอเอซิสนะครับ จะเพิ่มพลังเวท แล้วก็เพิ่ม HP แล้วก็ลด cooldown นะครับ แล้วก็ ของชิ้นนี้จะเพิ่มใน จะเก่งในเรื่องของการ heal นะครับแล้วก็มิโนทอร์จะมี ในส่วนของ heal ด้วยนะครับเลยก็เลยเหมาะกับมิโนทอร์นะครับ ชิ้นที่2เป็น Oracle นะครับ Oracle ก็จะมีพลังป้องกันกายภาพพลังป้องกันเวทแล้วก็ลด cooldown นะครับแล้วก็มี skill ติดตัวคืออวยพรเอฟเฟกต์เกราะนะครับแล้วก็ฟื้นฟู HP ที่จะได้รับเพิ่มขึ้น 30% นะครับ ชิ้นนี้เป็นของแท้งนะครับโล่ผู้พิทักษ์เป็นตัดเลือดนะครับก็จะบอกบวกพลังป้องกันกายภาพพลังเวทแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ สำหรับฮีโร่ศัตรูที่ ศัตรูแต่ละตัวนะครับ5 unit การป้องกันกายภาพและเวทเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ เอฟเฟกต์สูบชีวิตนะครับรับความเสียหายลดเกราะด้วยนะครับตัวนี้เนาะ โล่ผู้พิทักษ์นะครับ ต่อไปเป็นหมวกผู้พิทักษ์นะครับก็จะบวกพลัง HP นะครับบวก 20% แล้วก็ฟื้นฟูหลังจากเราออกนอกจากการต่อสู้นะ5วินาทีมันจะฟื้นฟูเลือด 2.5% ของ HP ทั้งหมดนะครับก็ถ้าเราออกจาก fight เราก็จะเพิ่มเลือดขึ้นมาได้เองนะครับแล้วก็มี เมื่อได้รับความเสียหายที่มากกว่า500แต้มในคราวเดียวนะครับความเสียหายส่วนที่เกินจากนั้นจะลดลงนะครับ20บวกกับ 0.2 HP ทั้งหมดนะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ยผมแล้วแต่สถานการณ์นะครับจะออกเป็นเกราะโบราณก็ได้หรือไม่ก็อาจจะเป็นเกราะกันเวทก็ได้ในกรณีที่ ฝั่งตรงข้ามมีตัวเวทเยอะๆก็อาจเป็นเกราะอาจจะออกเป็นเกราะกันเวทก็ได้นะครับอันนี้เป็น item ที่ ผมใช้นะครับอาจจะไม่เหมือนทุกคนอาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะแต่ผมใช้เซตนี้แล้วผมคิดว่ามันโอเคสำหรับผมนะครับส่วน emblem ก็ ผมใส่เซตที่เป็นของแท้งทั้งหมดเลยนะครับ3ชิ้นที่ผมอัพขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ คาถาของมิโนทอร์มันผมมองว่า มันจะมีอยู่แค่ flicker นะครับที่ใช้ได้แล้วก็อีกอันนึงก็ เป็น ฟื้นฟูพลังนะครับที่ผมใช้อยู่2อันนี้หรือไม่ก็เราจะออกมาเป็นช้าล้างนะครับเพื่อที่จะล้าง debuff ของฝั่งตรงข้ามได้ผมว่า3อันนี้น่าจะเหมาะกับ มิโนทอร์เลือกใช้ตามสถานการณ์แต่ปกติผมใช้ flicker เอาไว้กระโดดเข้าไป stun ในช็อตที่เราเซอร์ไพรส์หรือไม่ก็เอาไว้หลบเอาไว้หนีนะครับประมาณนี้สำหรับมิโนทอร์นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับวิธีการเล่นมิโนทอร์ของผมเองนะครับการเดินเกมแล้วก็การเล่นมิโนทอร์สาย support 100% นะครับโอเคทุกคนไปดูกันลุย นี่เราคือผู้เล่นแถมนะขอ มาเติมเต็มตี้เขานะ เราจะ support ให้
Welcome to Mobile Legends!
เต็มที่แล้วกัน ห้องเราเป็นสาย support นะ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
ตรงนี้ คือสาย support นะครับ
All troops deployed!
บับ มีตัว เดี๋ยวผมขอไปส่องเปิดป่าเขาก่อน
The glory of Minoan will be known across the land.
ศัตรูไม่ได้เก็บบัฟส้มนะเขาจบบนนะ อันนี้คือเราแจ้งเพื่อนไปแล้วนะ
There must be more of us out there.
โอเค เดี๋ยวไปช่วยบนกัน
For the Minoan blood that runs in me. Rage serves best when it's
อันนี้คือเราแค่ตอนนะ เพราะเรามีฮิวนะ เรามีฮิว เราฮิวได้ เรา support เพื่อนได้ โอเค เขาตามเรามานะ เฮ้ย เดี๋ยว เขามีตัวขี่หัวเหรอ
Wise.
โอ้ พลาดเลย รอรี แรงก่อนข้างหน้าจะไป100 ดาว คงไม่ทันรอบนี้ อ๋อ ผมยังไม่ได้ถึงไหนเลยคุณบา
An enemy has been slain.
ตะกี้โดนเก็บด้วย โดนเขาล่อไปฆ่า
Ally has been slain.
เรายังไม่รู้ skill ยังไม่รู้ตัวฮีโร่เนาะ มันก็เลยลำบากอยู่ รู้แค่ตัวที่เราเล่น
Unstable network.
อาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมเยอะหน่อย ถ้าจะเล่นเกมนี้
The past is my momentum.
เดี๋ยวเรายืนโซนให้เพื่อนเล่นได้ก่อนตอนนี้ พยายามเน้นให้เพื่อนเล่นได้ แล้วก็เดี๋ยว ผมจะไปล่างก่อนนะ เขา
Enemy has been slain.
ตีเต่ากันละ
The enemy has slain the turtle.
ไม่ทัน
Enemy has been slain. Enemy has been slain.
เพื่อนเราเข้านะ แต่เราไม่เข้านะ ป้อมตีแรงนะ เราฮิว โอเค น่าจะได้แค่นี้ แล้วเราก็กลับบน เดี๋ยวคอยช่วยกลางหน่อย ได้คีปกลางมาเดี๋ยวนะ ผมขอ ช่วยกลางก่อนแล้วกัน ฮิวเลื่อนให้เพื่อนก่อน ที่เราเสียนะ ไม่ได้เต่า แต่ฝั่งเราคิวเยอะกว่านิดนึง มีเพื่อน คอยสอดส่องให้เพื่อนเราเป็นหลักนะ
Rage knows no bounds!
You have slain
เรา solo queue ได้ตัวหนึ่งโอเค
Launch attack!
สวยสวยเพื่อนสวย เรายืนโซนให้เพื่อนนะครับ โอเคเพื่อนเรายิงได้ นิว
Minoan rage!
แต่เข้ามาจริงเหรอเพื่อน อุ้ยนิดเดียว <laughs> เราพาเพื่อนไปตายหรือเปล่าเนี่ย โทษที
I have a hammer to swing.
เรามีฮิวนะ รอเพื่อนเรามารอเพื่อนเรามา รอเพื่อนเรามาปิด โอเคสองตัว
Killing spree!
เอาฮิวให้เพื่อนด้วย
You have
โอเค ได้ตัวหนึ่ง
enemy.
เอ้าเราเป็นคนฆ่าเหรอ จริงเราไม่ได้อยากฆ่านะเราอยากให้เพื่อนฆ่าเพื่อนจะได้เกิด ผมเติมมาช่วยกลาง เต่าจุติแล้วนะจุติล่างนะ รีบเคลียร์แล้วก็ไปรวมกันที่ล่าง ไม่รอนะผมไม่รอเมียมาตีเว็บนี่นะ โอเค ร
Victory takes one swing at a time.
วมแต่เราจะไม่เปิดนะเรารอมีตัวเข้ามาแล้วกันเพื่อนเคลียร์กลางก่อน
No journey too far to find my
สวยเพื่อนสวย นิว เอาให้ได้นะเพื่อนสวยนิว เดี๋ยวไปช่วยบนเคลียร์กลางแล้วก็ไปช่วยบน โอเค ไปบนเลยครับ
Ult is not ready.
แต่บนเราจะไปที่พุ่มก่อนนะ ไปดักที่พุ่มแล้วก็เปิดพุ่มให้เพื่อน
Life itself is a trial.
รอดักรอดัก นี่ไงนี่ไง สวยเพื่อนสวย
Not even close to what the maze offered.
สวย
For the Minoan blood
You destroyed a turret.
that runs in me.
ผมเล่นได้ทุกตำแหน่ง <laughs> ยกเว้นตำแหน่งที่แบก <laughs> ผมมาละ เอาทำอะไรเพื่อนเรา
Feel the fires!
เพื่อนเราไม่เข้านะ เรารับ damage ได้แค่นี้รอเพื่อนเรามาเอาอยู่ สวยสวยสวยเพื่อนโทษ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  เราเปิดไม่รอเพื่อนนะเมื่อกี้ ulti ผมไม่มีละ ฮิวเลือดไปก่อน โอเคต้องมีคนไปกันบนคนหนึ่งเพื่อนเราขึ้นไปบนละ โอเค อันนี้เราเล่นแบบตาม step support เลยนะ เก็บไลล่าไว้อย่าให้ท้ายเกม
Ult is not ready. Killing spree.
ทันไหมเพื่อนทัน โอเคฮิว โอเค กระโดดออกมา ผมว่าเอาตัวนี้ดีกว่า นะผมยืนให้ ผมยืนให้ผมยืนให้ เอานะ เอาให้ได้ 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 โอเค สวยเพื่อนสวย เดี๋ยวผมขึ้นไปช่วยเพื่อนที่บน เดี๋ยวดักพุ่มตรงนี้
Minoan rage!
เออ ถอยนะ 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 เพื่อนเราโล เพื่อนเราโล เรายืนโซนไม่พอ เพื่อนเราโล แค่นี้พอนะแค่นี้
The glory of Minoan will be known across the land.
โอเค สวยเพื่อนสวยถอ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 ยเราฮิวเราฮิวเราฮิว เราฮิวให้เพื่อนถอย โอเคเพื่อนตาย <laughs> ช่วยได้แค่นี้เพื่อน แต่ทีมเรายังเป็นต่ออยู่นิดนึงเนาะ
Victory
มาเคลียร์ wave นี้ก่อนให้ได้ป้อมกลาง โอเคฮิว แล้วก็เราพยายามไม่ต้องเปิดเผยตัวนะ เราเป็นโรมมิ่ง พยายามให้เขาระแวงว่าเราอยู่ไหน
Do not try my patience
แค่นี้พอนะ แค่นี้พอ เรามีฮิว เรามีฮิว สวยเพื่อนสวย โอเค ผม ว่าเราเปิดป่าเลยตามมาตามมาตามมาเพื่อนเราจะโดน
I have a hammer to swing.
โอ้ไม่ทัน โอเค มีเพื่อนดันคีบบนอยู่แล้วเราก็ดักพุ่มตัวนี้ไว้
There must be more of us out there. Rage knows no bounds!
เพื่อนเราเข้าทันหรือเปล่า โอเค สวยเพื่อนสวย ฮิวครับ โอเค ป้อมอย่างเดียวนะเราไม่ต้องไปตีคนแล้วเราก็ฮิวเรา เอาป้อมให้แตกไม่แตกเราก็ถอย โอ้เดี๋ยว ถอย อะไรเพื่อน อะไร <laughs> ผมไม่ได้มาคนเดียวเพื่อนผมเยอะ ฮิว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  ฮิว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  เจอตัว ผมอยู่กับเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนถอยก่อนเพื่อน <laughs> เพื่อนถอยก่อน คนเราน้อยคนเราน้อยเดี๋ยวผมมี
Rage serves best when it's tamed.
ulti แล้วนะผมจะมี ulti แล้ว ฮิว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  รอสวนสวนได้สวนได้สวนได้ สวนได้สวนได้ โดนใครบ้างไหม โอเค ฮิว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  ฮิวเอาป้อมเอาป้อมเอาป้อมสวยสวย ฮิวเพื่อนฮิวเพื่อน
The past is not.
เอ้ยโดนเราโดนเราโดนเรา ฮิวเพื่อนฮิวเพื่อน ฮิวเพื่อนฮิวเพื่อน
They need some hammer.
โอเคฮิวเพื่อนฮิวเพื่อน อันนี้คือเราเน้น support ทุกคน ใจเย็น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 
Do not try my patience or rage.
ใจเย็นเพื่อนเราอยู่ไหมเปิดพุ่มกัน เปิดพุ่มเปิดพุ่มเปิดพุ่ม เปิดพุ่ม โอเค ผมมี flick นะผมสามารถ flick ไปเปิดให้เพื่อนได้แต่รอ
No journey too far to find my people.
เพื่อนมาใกล้กันก่อน ฝั่งนู้นนะ3 4เปิดได้นะเพื่อนเปิดได้เปิดได้เปิดได้
Feel the fires of rage!
ได้ตัวหนึ่งไหมสวย สวย <laughs> ฮิวฮิวฮิวหน้าที่หลักเราคือฮิวเพื่อน ฮิวฮิวแล้วก็ stun แล้วก็ฮิว แล้วก็ตีตีป้อมตีป้อม ฮิว เรียบร้อย <laughs> โอเคได้มา1ดาว นี่เราทำหน้าที่เราได้สมบูรณ์แบบนะรอบนี้
I, Minotaur.
ไม่หนีไม่ไก่ไม่ป๊อตรับ damage ให้เพื่อนอันนี้คือหน้าที่หลักของโรมมิ่งอย่างเรานะ